เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมื้อกลางวันกับเพื่อนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องราวเพื่อนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสนุกกับเพื่อนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโรงอาหารเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโรงเรียนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเพื่อนสนิทเครื่องหมายสี่เหลี่ยม แน่นอนฉันจะร่างเรื่องสั้นภาษาไทยตามที่คุณต้องการ โดยเหมาะสำหรับการเล่าเป็นเสียงมีจังหวะเว้นวรรคระหว่างประโยคแต่ละประโยค เพื่อสร้างความตึงเครียดและเพิ่มความน่าสนใจของช่วงเวลาเลี้ยงกลางวันกับเพื่อน มื้อกลางวันกับเพื่อน วันนี้ฉันเดินไปที่โรงอาหารด้วยความหิว เสียงเด็กนักเรียนพูดคุยกันดังก้องในอากาศ กลิ่นข้าวและน้ำแกงลอยมาแตะจมูกอย่างชัดเจน เพื่อนของฉันนั่งรออยู่ที่โต๊ะมุมหนึ่ง ฉันยิ้มและพยักหน้าให้พวกเขา เราเริ่มหยิบอาหารใส่จาน เสียงช้อนกระทบจานดังเป็นจังหวะ แสงไฟจากเพดานสะท้อนบนพื้นเคลื่อนไหวเบาๆ ฉันรับรู้ถึงความร้อนจากจานข้าวบนมือ ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นปกติ ทันใดนั้นฉันสังเกตอะไรบางอย่างบนโต๊ะ เงาของมันดูผิดปกติในสายตา ความรู้สึกเย็นแทรกเข้ามาในหลังคอ ฉันละสายตาจากจานและเพ่งมอง เสียงรอบตัวเริ่มเบาลงเหมือนทุกคนอยู่ไกล เพื่อนถามว่าฉันเป็นอะไร แต่ฉันไม่ตอบทันที หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะหลุดออกมา มือของฉันเริ่มสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ และฉันเห็นมันอีกครั้งชัดเจนขึ้น บางสิ่งอยู่บนพื้น แต่ไม่ใช่ของปกติ รูปทรงนั้นไม่สามารถนิยามได้ มันเหมือนรอคอยสายตาฉัน อากาศรอบตัวเย็นจัดจนรู้สึกได้ ฉันพยายามเรียกสติ แต่ทุกอย่างรอบตัวเริ่มพร่าเลือน เพื่อนเริ่มเข้ามาใกล้ แต่เสียงของพวกเขาฟังดูแปลก เหมือนถูกกรองด้วยหมอกหนา และในขณะนั้น ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อเรื่องจนถึงจุดช็อกสุดท้ายที่น่าตกใจ โดยยังคงเว้นจังหวะให้เหมาะกับการเล่าเป็นเสียงต่อไปได้ คุณต้องการให้ฉันทำต่อไหม แน่นอนฉันจะต่อเรื่อง มื้อกลางวันกับเพื่อน โดยสานต่อจากจุดที่จบไว้และเขียนให้อย่างละเอียดมีบรรยายความรู้สึกประสาทสัมผัสและความตึงเครียดของตัวละครเพื่อให้เหมาะกับการเล่าเสียงยาวโดยตั้งใจให้ความยาวมากกว่าตัวอักษร และในขณะนั้น ฉันเห็นเงาเคลื่อนไหวเบาๆบนพื้นข้างโต๊ะ มันไม่ใช่เงาของใคร แต่เหมือนร่างบางอย่างที่ทอดตัวต่ำ ดวงตาของฉันกวาดไปที่เพื่อน แต่พวกเขายังหัวเราะคุยกันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ความสับสนแทรกเข้ามาในใจ ฉันรู้สึกเหมือนกำลังล่องลอยระหว่างโลกสองใบ มือของฉันยังคงสั่น และความเย็นที่แทรกเข้ามาไม่ใช่ความเย็นธรรมดา มันเหมือนบางสิ่งซ่อนอยู่ในอากาศ ทุกกลมหายใจของฉันสั่นสะท้าน ฉันพยายามก้มลงมองให้ชัด แต่ภาพนั้นเหมือนจะขยับหนีสายตา เสียงหัวเราะของเพื่อนเริ่มแปร่ง เหมือนถูกกรองด้วยผ้าม่านบางเบา ทุกคำพูดฟังไม่ชัดเจน เพียงแต่เสียงเคาะช้อนและเสียงจานดังเป็นจังหวะสลับกับความเงียบ ความเงียบทำให้ฉันตั้งใจฟังมากขึ้น และฉันได้ยินเสียงบางอย่างที่ไม่ได้มาจากใคร เสียงเหมือนกระซิบเบาๆ ไม่ชัดเจนแต่แทรกเข้ามาในหู ฉันสะดุ้งทันที หัวใจเต้นแรงจนเกือบจะออกจากอก ร่างกายเย็นชาจนลมหายใจเป็นไอเล็กๆ ฉันพยายามลุกขึ้นแต่เท้าเหมือนติดอยู่กับพื้น เหมือนมีแรงบางอย่างดึงฉันไว้ ฉันละสายตามองรอบตัวอีกครั้ง และเห็นเงานั้นชัดขึ้น มันไม่ใช่มนุษย์ รูปร่างบางและบิดเบี้ยว คล้ายเงาที่เกิดจากกระจกแตกร้าว สีดำเข้มปกคลุมร่างจนแทบแยกไม่ออกจากพื้น มันเคลื่อนไหวอย่างช้าๆแต่แน่วแน่ เหมือนมีความตั้งใจบางอย่าง ความกลัวแทรกเข้ามาในความคิด ฉันรู้สึกเหมือนถูกจับจ้องจากทุกมุม แม้เพื่อนนั่งอยู่ตรงหน้าแต่สายตาพวกเขาเหมือนไม่อยู่ที่ฉัน ความรู้สึกโดดเดี่ยวแผ่ซ่าน และเสียงหัวเราะกลายเป็นเสียงกระซิบแผ่ว กลับไป เสียงนั้นพูดกับฉันโดยตรง ฉันแทบไม่อยากเชื่อหูตัวเอง มันเหมือนถูกเรียกชื่อโดยใครที่ไม่เห็นหน้า ฉันหันมองไปรอบโรงอาหาร โต๊ะอื่นยังคงวุ่นวาย เด็กนักเรียนเดินเข้าออก แต่สำหรับฉัน ทุกอย่างเงียบงัน เสียงของตัวเองยังดังผิดปกติในหัว ฉันพยายามกระพริบตา หวังว่าเป็นเพียงภาพหลอน แต่เงานั้นไม่หายไป ฉันถอยหลังช้าๆ แต่เท้ายังคงรู้สึกหนัก เหมือนยืนอยู่บนพื้นทรายเหนียว มือฉันจับขอบโต๊ะ ความรู้สึกสัมผัสเย็นจับข้อมือฉัน ฉันสะดุ้งและถอนมือออก แต่ความเย็นยังคงอยู่รอบตัว เพื่อนของฉันเริ่มพูดซ้ำ แต่คำพูดฟังไม่ชัด เหมือนอยู่ในอากาศหนา ฉันอยากตะโกนเรียกพวกเขา แต่ปากเหมือนแห้ง เสียงไม่ออก หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกถึงจังหวะทุกเส้นเลือด เงานั้นเริ่มขยับใกล้เข้ามา แต่ไม่เดินเหมือนคน เหมือนมันลอยอยู่บนพื้น และในแววตาที่ฉันจ้อง ฉันเห็นความว่างเปล่า เหมือนมันไม่มีชีวิต แต่ก็เต็มไปด้วยความตั้งใจบางอย่าง ฉันพยายามถอยหลังไปถึงประตูโรงอาหาร แต่เหมือนประตูไกลเกินเอื้อม และเสียงกระซิบยังคงดังชัด เธอไม่ควรอยู่ที่นี่ ฉันสะดุ้งร่างแข็งเทื่อ และความรู้สึกว่ามีใครบางคนอยู่ข้างหลังทำให้ฉันหันไป ไม่มีใคร แต่ความว่างเปล่านั้นเหมือนกำลังหายใจ ฉันรู้สึกถึงลมหายใจเย็นเฉียบพัดผ่านคอ และทันใดนั้น ฉันได้กลิ่นบางอย่าง กลิ่นเหมือนของไหม้ แต่ไม่ได้มาจากเตาอาหาร มันลอยเข้ามาแทรกอยู่ในอากาศหนา ฉันรู้สึกคลื่นไส้เล็กน้อย เพื่อนฉันเริ่มเรียกชื่อฉัน ฉันพยายามตอบ แต่เสียงที่ออกมาดังแผ่วเหมือนเสียงในน้ำ ความตึงเครียดค่อยๆก่อตัว และเงานั้นขยับเข้ามาใกล้ ฉันเห็นร่างของมันสูงขึ้น เหนือระดับโต๊ะ และเริ่มโน้มเข้ามา ฉันพยายามวิ่งหนี แต่เท้าติดอยู่กับพื้น เหมือนพื้นเหนียวจับเท้า เพื่อนพยายามเข้ามาดึงฉัน แต่มือฉันไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เต็มที่ สายตาฉันเต็มไปด้วยความหวาดกลัว และในวินาทีเดียว เงานั้นก้มลง ฉันเห็นรูปหน้าที่บิดเบี้ยว ไม่เหมือนมนุษย์ แต่แปลกและน่ากลัว ดวงตามันว่างเปล่า แต่ก็เหมือนมองทะลุใจฉัน และในขณะนั้น ฉันรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในความว่าง เหมือนเวลาหยุดลง เสียงในหัวฉันดังขึ้น ซ้ำแล้วซ้ำเล่า คำว่า ออกไป ฉันพยายามขยับตัว แต่ร่างกายไม่ตอบสนอง ความกลัวครอบงำทุกความคิด และฉันรู้ว่า นี่ไม่ใช่เรื่องปกติของมื้อกลางวัน ฉันพยายามสะกดใจ พยายามหายใจลึก แต่ความรู้สึกเย็นแทรกเข้ามาทุกอนู ฉันเห็นเพื่อนอีกครั้ง พวกเขายังคงนั่งยิ้ม แต่รอยยิ้มของพวกเขาไม่เหมือนเดิม เหมือนถูกคลุมด้วยเงามืด เสียงหัวเราะกลายเป็นเสียงแผ่วเบา และเงานั้นเริ่มคลายตัว แต่ไม่หายไป ฉันรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง อากาศรอบตัวหนาแน่น และโรงอาหารที่เคยสว่างกลับมืดลงเล็กน้อย ความตึงเครียดยังคงอยู่ และฉันรู้ว่าสิ่งที่ฉันเห็นในวันนี้จะไม่ถูกลืมง่ายๆ ฉันพยายามหายใจช้าๆ และค่อยๆลุกขึ้น เพื่อนยื่นมือเข้ามาดึงฉัน และฉันเริ่มเดินออกจากโรงอาหาร แต่ความรู้สึกว่าไม่ได้อยู่คนเดียว ยังคงติดตามฉันไปทุกก้าว ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อส่วนต่อไปอีกให้เรื่องนี้ยาวเกินตัวอักษรและสร้างช็อกสุดท้ายที่ทำให้คนฟังสะดุ้ง โดยยังเหมาะสำหรับการอ่านเป็นเสียงยาวเต็มมื้อกลางวัน คุณอยากให้ฉันทำต่อไหม แน่นอนฉันจะเขียนตอนจบของเรื่อง มื้อกลางวันกับเพื่อน ให้จบอย่างน่าจดจำแต่ค่อยๆคคลายความตึงเครียดเหมาะสำหรับการเล่าเป็นเสียงให้ความรู้สึกทั้งโล่งใจและแฝงความลึกลับเล็กน้อย เราเดินออกจากโรงอาหารด้วยกัน เพื่อนจับมือฉันเบาๆ รอยยิ้มของพวกเขากลับมาสดใสเหมือนเดิม เสียงหัวเราะค่อยๆ กลับมาเต็มโรงอาหาร แต่บางสิ่งยังคงอยู่ในใจฉัน ฉันหันกลับไปมองโต๊ะที่นั่ง ไม่มีร่องรอยของเงาที่ฉันเห็นก่อนหน้านี้ เพียงแค่เงาของแสงแดดที่ส่องเข้ามา ฉันสูดลมหายใจลึก รู้สึกว่าความตึงเครียดค่อยๆคลายลง เพื่อนพูดเรื่องตลก ฉันหัวเราะตาม แต่ความรู้สึกนั้นทำให้ฉันระวังตัวมากขึ้น ฉันรับรู้ว่าโลกนี้ยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ความอบอุ่นของเพื่อนและเสียงหัวเราะช่วยให้ใจฉันสงบ เมื่อเราก้าวออกไปจากโรงอาหาร แสงแดดสาดส่องเต็มลาน ฉันรู้สึกถึงความสดชื่น และความทรงจำนี้ยังคงอยู่ในใจ เป็นมื้อกลางวันที่ไม่เหมือนใคร แต่เต็มไปด้วยความสนุกและความตื่นเต้น ฉันหันมองเพื่อนอีกครั้ง พวกเขายังคงหัวเราะ และฉันรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันไม่เคยอยู่คนเดียว มื้อกลางวันนี้จะเป็นเรื่องราวที่ฉันจำไปอีกนาน และในความทรงจำ บางสิ่งที่ฉันเห็นอาจไม่ชัดเจน แต่ความรู้สึกตื่นเต้นนั้นยังคงอยู่ ฉันยิ้มให้ตัวเอง และก้าวเดินต่อไปพร้อมเพื่อน โลกภายนอกกลับมาสดใส แต่ความลึกลับเล็กๆนั้นยังแฝงอยู่ ราวกับบอกว่าชีวิตเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่คาดคิด และมิตรภาพยังคงเป็นสิ่งที่ทำให้เราก้าวผ่านทุกสิ่งได้ ถ้าต้องการฉันสามารถปรับให้เวอร์ชันนี้ยาวขึ้นสำหรับการอ่านเป็นเสียงยาวนาทีโดยเพิ่ม บรรยายรายละเอียด สภาพแวดล้อม และความคิดของตัวละคร เพื่อให้ผู้ฟังดื่มด่ำไปกับบรรยากาศ มื้อกลางวันกับเพื่อนเต็มๆ คุณอยากให้ฉันทำเวอร์ชั่นนั้นไหม